โค้ชฮุนได โอด วิภาวีเจ็บอดเล่นทำทีมระส่ำหลังชวด 3 แต้มสำคัญในลีกเกาหลี วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 การแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-24 รอบ 5 ซึ่งฮุนไดฮิลสเตรทไม่มีชื่อมดวิภาวีสีทองเนื่องจากได้รับบาดเจ็บที่ไหล่เปิดบ้านแพ้พิงค์สไปเดอร์ของคิมยอนคยอง 0-3 เซต 14-25 18-25 และ 20-25 ทำให้พิงค์สไปเดอร์เก็บเพิ่มเป็น 62 คะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างฮุนไดฮิลสเตรทเพียง 3 คะแนน ล่าสุดคังซองฮยองเฮดโค้ชฮุนไดฮิลสเตรทออกมายอมรับว่าการหายไปของวิภาวีมีผลกระทบกับทีมเป็นอย่างมากส่งใครลงเล่นแทนก็ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร คังซองฮยองกล่าวว่าสิ่งที่เห็นได้จากการที่วิภาวีไม่อยู่ก็คือเราลองใช้ผู้เล่น 3 คนสลับกัน คิมจูฮยางจองจียุนและโกเยริม แต่ก็ไม่เป็นไปตามความคาดหวังประสิทธิภาพติดลบในทุกด้านทั้งการโจมตีและการป้องกันผมพยายามค้นหาความก้าวหน้าแต่ทั้ง 3 ก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน เขากล่าวพร้อมกับถอนหายใจ ในตอนนี้ยังยากที่จะรับประกันว่าวิภาวีที่มีอาการเจ็บไหล่จะลงเล่นในเกมต่อไปต้องรอถึงเกมหน้าเพื่อดูว่าไหล่ของวิภาวีโอเคแค่ไหนแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเล่นหรือไม่ โปรแกรมต่อไปฮุนไดฮิลสเตรทมีคิวเปิดบ้านพบไฮพาดของโมเมธนัชชาสุขสดในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 14 นาฬิกา